ชอบแม่แม่เขาพูดอะทุกคน คือเมนคู่ต้องผงะแล้วไง น้ำเหนือปุยฝ้ายผงะแล้วไง ใดๆคนก็เก็บทรงไม่อยู่ทุกคนยิ้มแก้มแตกจ้า อืม ปฏิเสธไม่ได้ <laughs> ยิ้มแก้มแตก อืม ถ้าไม่ใช่ก็เงียบๆ นิ่งๆ แม่พูดดีมาก เออ อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครบอกได้ น้องเองก็ไม่สามารถบอกได้ น้องก็เคยพูดอยู่แล้วว่าอนาคตข้างหน้าน้องจะเป็นยังไงมันไม่รู้ ถ้าสมมติวันนี้น้องบอกว่าเป็นแฟนกัน อนาคตข้างหน้ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เขาอาจจะเลิกกันหรืออะไรก็ได้ ตอนนี้เขาบอกเป็นเพื่อนกัน อนาคตข้างหน้าเขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ อืม น้ำเหนือปุยฝ้ายต้องมาไง อะไรอย่างเงี้ย ชอบแม่พูดอะ แม่ number one มาก ต้องอวยยศให้แม่ น่ารักมากอะทุกคน ต้องอวยเมนคู่พวกเราต้องอวยยศให้แม่เขาเลยอะ แม่เขา อืม แม่เขา แม่เขาก็ทับหน้า แม่เขาก็ทับหน้าเลย อวยยศจ้า อวยยศ พวกเราต้องอวยยศให้แม่เขาเลย มีคนเก็บทรงไม่อยู่ คนโก้ยิ้มแก้มแตก
อยู่นี่เออ แม่แม่เอาเงินใช่ไหมเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เอา เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเสียงดังฟังชัดก่อนเสียงดังฟังชัดหนึ่งสองสามมา
พูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่พูด
พูดหน่อย
แหมพูดออกไปเร็ว
เอาเอาไม่ใช่แล้วเนี่ย
จากสตรีมไลท์งานยุโรปที่เขาไม่เอาเงินคืน
อ๋อ
จากสตรีมไลฟ์ยุโรปที่เขาไม่เอาเงินคืนนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
หาพันกว่าหาพันนะ
คือ
เออโอเค
คือคือแม่เอกอะเงินของแม่เอกอะเป็นเงินที่พี่พี่ เอฟ ซี ซื้องาน Stream Live คอนยุโรปแล้วพี่เขาไม่เอาคืน
แล้วเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็คือว่าแม่เอกเขาอธิบายให้ฟังก็คือว่าแม่เอกอะก็คือพอจัดคอนเสิร์ตเหลือ ก็เลยมาทำบุญซึ่งเป็นเงินของ พี เอฟ ซี ที่เขาไม่รับคืน อ๋อเข้าใจนะ
ทำบุญเลย
ทำบุญเลยไม่เอาในอันนี้คือทีม support ของแม่วันแล้วก็แม่เอกทีม support together ของนุกปาย
แล้วจะเดินตามทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
ไปเอาแม่เอกมานะ <laughs> อันนี้
ไปตีนตรงกลางตรงหมูนู่นน่ะเออ
อันนี้จำนวนเงิน สี่หมื่น
โอ้
สามร้อย บาทนะคะจาก ทีม support ของน้ำเหนือปุยฝ้าย อ่าอ่าอ่า
อ๋อของ ของทีมนี้นี่เอง
อ่า มันได้พังงาดแล้วลูกนะ ไม่รู้มันเป็นเรื่องของอนาคตถ้าเราไม่ใช่เราก็อยู่นิ่งๆนะลูกนะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะ อ่า
หยอดเลย
อ่า อันนี้นะ
อ่ะ
แม่ไม่หยอดเลย
โอเค
อ่าอันนี้ให้ปลายหยอดให้ปลายหยอด
เอออ่าหยอดหน่อยไปไปหยอดหมดเลย
ให้ให้ให้นุกถือถือ
เนี่ยไปหยอดหมดเลยอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า
สี่หมื่นลูกสี่หมื่น
จริงๆมีมีมีอ่ามีวันที่ล็อกไว้ว่าจะนับไลฟ์สดนับอยู่แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ไม่ค่อยว่างเลยครับวันว่างก็ไปถ่ายงานอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่มีเวลาว่างเดี๋ยววันไหนว่างนุกจะมาไลฟ์นะครับเพราะว่าอันเนี้ยก็ได้เยอะมากอันนี้ตั้งแต่แม่ใส่เข้าตัวนี้เนาะวันนั้น
เยอะ ใช่ค่ะใช่พูดไปแล้ว
แล้วไอ้ไอ้ใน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 กล่องใหญ่ตอนนี้ก็อยู่ห้อง ใส่ไว้ยังไม่ได้นับนะครับ
อ่า
อ่ะ
อ่า
นะโมสามจบ
อ่า นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเขาตีดากูเอา สาธุพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามสาธ
สา สา ธุ
ุ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนเอ่อ เอ่อพวกเรา support น้ำเหนือปุยฝ้าย
ครับ ให้เราหน่อยแต่เราใส่แบ่งพันเนี่ย
อาจจะมีในเนี้ยในเนี้ยในทีมเนี้ยเยอะมากเนาะที่คอยสนับสนุน
แบ่งพันเลย ครับ ไปแบ่งแบ่งร้อยแล้วใส่แล้วใส่แบ่งพันเนี่ย อภิวาท เอาแมว ใส่เลยแม่สาธุด้วยนะเอาให้แม่แม่เราใส่แม่ไป แม่ใส่แม่ ไม่แบ่งยี่สิบเหมือนแล้วบ่ เอาแม่ แม่ไหวนะไอ้
ไม่อยากให้แม่ไปด้วยใช่ไหม
สาธุด้วยสาธุด้วยเออ
ไปขี้เหนียวอ่ะ
ตอนนี้น่าจะได้เยอะมากๆแล้วแหละแต่แต่ไม่รู้นะเพราะนุกไม่ได้นับเลยนุก บางครั้งก็
อ่ะหยอดด้วยหยอดด้วยอ่ะ
โอ้ยเห็นกูถืออยู่เดี๋ยวนี้
อ่ะแม่ถือให้แม่ถือให้มา
ก็บางครั้งก็ ใส่แต่ไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งอันนี้ก็ไม่ได้อยู่นี่อันนี้ก็อยู่บ้าน
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สาธุใครให้มาเท่าไหร่ก็ขอได้กลับคืนสักร้อยล้านพันล้าน หรือใครที่มีเงินมีทองอยู่แล้วก็ขอให้กลับคืนไปใน ไปในทางสุขภาพขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่างกายแข็งแรงนะครับสุขสมหวังทุกประการครับสาธุเด้อ
สาธ
เพราะว่าสร้างเมนไม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ุ
แบบ
เอาแม่เขาเก่าเลยไหม
ที่สุดที่สุดที่สุดแม่เอาเกาอย่างนี้เอาถ่ายรูปก่อนห้อง
หนึ่งเพลงไหมขอให้เหมือนเดิมร้องพูด
นุกธนดลคนหำหวาน